โยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนั่นเองนะคะ ก็สำหรับในส่วนของคลิปวันนี้เนี่ยเรานะคะก็กลับมากันอีกครั้งหนึ่งแล้วสำหรับในส่วนของเกม Roblox อย่างใน map ที่มีชื่อว่า Dragon Adventures กันอีกแล้วนั่นเองสำหรับในส่วนของคลิปวันนี้นะคะ ก็ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยนั่นเองเนาะ
ใช่แล้วครับที่รักของผมก็มาพบกับผมอีกแล้วนะคะ
ใช่ค่ะทุกคนก็ต้องขอทำการขอโทษขออภัยทุกคนที่คลิปที่ผ่านๆมานะคะ ต้องของดใช้เสียงจริงๆ เสียงมันก็เลยอาจจะแบบว่า น่ารำคาญนะคะ ต้องขออภัยทุกคนด้วยแล้วก็ผสมกับที่ว่าเราค่อนข้างจะเจ็บคอนิดนึงนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยที่คลิปในส่วนของช่วง 3-4 วันที่ผ่านมานี้เนี่ยเสียงมันค่อนข้างจะต้องเบาจริงๆเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่ยังไม่ได้ทำการอัดไอ้เจ้าแบบ Critical Legends เพราะว่าตอนนี้เนี่ยกำลังฟาร์มอยู่นะคะ ก็ต้องขออภัยที่อาจจะไม่ได้ลงในวันนี้เนาะแต่ว่ากำลังฟาร์มแล้วก็จะพยายามรีวิวให้ครบทุกคลาสของการอัปเดตของทางแบบ Critical Legends ให้อย่างแน่นอนนะคะ น่าจะเป็นวันพรุ่งนี้แทนเนาะ โอเค แต่ว่าในส่วนของคลิปวันนี้เนี่ยเราก็มาพูดปกติได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำการบอกในส่วนของกิจกรรมที่น่าสนใจนะคะของทาง map Dragon Adventures ที่วันที่ใกล้จะมาถึงแล้วเนี่ยจะมีกิจกรรมที่น่าจะเป็นกิจกรรมใหญ่อยู่เนาะเดี๋ยวเราเนี่ยจะพาทุกคนมาดูเลยละกันนะคะว่าเป็นในส่วนของกิจกรรมอะไร แล้วก็อาจจะมีรูปภาพบางรูปนะที่เราเนี่ยจะมาทำการเปิดให้ทุกคนได้ดูด้วย ซึ่งมันเป็นในส่วนของรูปภาพจากทางฝั่ง Twitter Sona นะคะคุณผู้ชม Sona Studios เนาะโอเค แต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปดูนะคะว่าไอ้เจ้าตัวกิจกรรมตัวนี้เนี่ยมันคืออะไร จะมาวันไหนแล้วก็รูปภาพที่เราเนี่ยจะให้ทุกคนเนี่ยได้ดูกัน จะเป็นรูปภาพอะไรกันนั้นก็ก่อนอื่นช่วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเองนะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะมาเล่นเกมด้วยกันกับเราทาง Discord เนี่ยสามารถกดลิงก์ Discord เข้ามาจอยกันได้เลยนะคะคุณผู้ชมก็เดี๋ยวจะทำการทิ้งลิงก์เอาไว้ที่ใต้ description แล้วก็ชุมชน YouTube นะคะสำหรับในส่วนของลิงก์ Discord เนาะสามารถกดลิงก์เข้ามาจอยกันได้เลย แล้วก็สำหรับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมไปแนะนำตัวเพื่อที่จะได้รับยศกันไปด้วยนะ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้แบบว่าเข้าไปเล่นอะไรไง เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยติดธุระค่อนข้างจะหนักมากๆต้องขออภัยทุกคนอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ โอเค ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะเดี๋ยวเราเนี่ยจะพาทุกคนไปดูเลยละกันว่าไอ้เจ้ากิจกรรมตัวนี้เป็นในส่วนของกิจกรรมอะไรกันแน่แล้วจะมาตอนไหนนะคะ โอเค ทุกคนในส่วนของกิจกรรมทาง Map Dragon Adventures นะคะก็เป็นทางฝั่งกิจกรรมน่าจะเป็นกิจกรรมใหญ่นะคะ ที่กำลังจะมาถึงนี้ ในส่วนของทางตรงหน้าปกของตัวเกมเนี่ยถ้าทุกคนสังเกตดีๆแล้วนะคะ จะเป็นหน้าปกที่เป็นหน้าเจ้าโคโรโนคัสนะคะไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าหรือไม่ก็อาจจะเป็นไรดีดอนเนาะแล้วจะมีเป็นในส่วนของชื่อที่เขียนว่าเขาดาวนั่นเอง ซึ่งในการเขาดาวนี้นะคะเป็นการเขาดาวในส่วนของกิจกรรมที่กำลังจะมาถึงนี้นั่นเอง ซึ่งเป็นกิจกรรมที่มีชื่อว่า Galaxy Event เนาะในส่วนของกิจกรรม Galaxy Event นี้เนี่ยจะมาในวันที่วันศุกร์เนาะเวลาประมาณ 4 โมงเย็นวันที่ 17 มิถุนายนนะคะ ซึ่งไม่แน่ใจนะคะว่ามันจะตรงกับบ้านเราหรือเปล่า ถ้าเป็นเวลาของทางฝั่งต่างประเทศเนี่ย หน้าของเราเนี่ยน่าจะเป็นวันที่ 18 ซะมากกว่านะคะ เป็นในส่วนของวันเสาร์ที่ 18 มากกว่านะคะ เพราะว่าเวลาเนี่ยมันไม่ค่อยตรงเนาะ ประเทศฝั่งยุโรปกับบ้านเราเนี่ยมันค่อนข้างจะแตกต่างกันอยู่แล้วนะคะคุณผู้ชมก็ต้องมาดูกันนะว่ามันจะเป็นวันพรุ่งนี้จริงๆหรือเปล่า เพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นวันที่ 17 บ้านเรานะคะ เวลา 4 โมงเย็นวันศุกร์พอดี หรือว่าใครที่มีข้อมูลรายละเอียดของไอ้เจ้าตัวกิจกรรม Galaxy Event เนี่ยสามารถพิมพ์มาที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเจ้าตัวกิจกรรมที่กำลังจะมาถึงนี้เนาะ แล้วก็ถ้ามาแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยจะทำการรีวิวให้ดูอย่างแน่นอน ว่าในส่วนของกิจกรรมนี้เนี่ยมันมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะคะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของรูปภาพนะที่เหมือนอยู่ในถ้ำอะไรสักอย่างหนึ่งนะ น่าจะเป็นประตูวาร์ปเนาะ แล้วก็มีเป็นพวกแบบอัญมณีสีเขียวนะคะ แล้วก็เหมือนจะมีป้ายห้ามด้วย น่าสนใจพอสมควรเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวขอลองดูหน่อยละกัน ไม่ได้เข้ามานานแล้วในส่วนของทาง map Dragon Adventures นะ ไหนดูซิ เหมือนทาง map เขาเนี่ยก็เหมือนจะมีกิจกรรมไอ้เจ้าตัววัน LGBTQ ด้วยเนาะวัน Pride เนาะ ก็จะมีไอ้เจ้าตัวสินค้านะคะ ที่เป็นในส่วนของสินค้า Pride หรือว่าเป็นสินค้าสีรุ้งนะคะ ที่บ่งบอกในส่วนของแทนสัญลักษณ์ของคนที่เป็น LGBTQ นะคะ ก็สามารถมาดูตรงสินค้าตรงนี้ได้เลยนะ คุณผู้ชมก็จะมีสินค้าหลากหลายมากๆ เป็นในส่วนของช่วง Exclusive ตอนนี้ก็ยังอยู่นะคะ เหมือนจะมีอะไรบ้างเอ่ย อันนี้คือเราก็ซื้อไปบางอันแล้วเนาะ จะมีเป็น Rainbow Potion นะคะ ซึ่งราคามันอยู่ที่ 500,000 ค่อนข้างจะแพงอยู่พอสมควรเลย จะเป็นน้ำยาที่ทำการเปลี่ยนในส่วนของไอ้เจ้าตัวพลังของมังกรให้เป็นสีรุ้งนะคะ หรือว่าให้เป็น Rainbow อีกอันนึงจะเป็น Rainbow Trail Wing Flare นะคะ เป็นในส่วนของปีกที่เมื่อเราทำการบินหรือว่าปล่อยพลังออกมาเนี่ยจะเป็นสีรุ้งนะคะ ราคาอยู่ที่ 50,000 อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสีที่จะเปลี่ยนในส่วนของสีตัวมังกรเนาะ จะมีสี Warm Present Potion แล้วก็อีกอันนึงจะเป็น Cool Present Potion นะคะ แล้วก็พวก Buildings อะไรต่างๆ ก็จะมีตามนี้เลย เป็นในส่วนของสินค้าที่เต็มไปด้วยสีรุ้งนะคะ บ่งบอกแทนสัญลักษณ์ของวัน Pride เนาะ นี่ประมาณนี้เลยค่ะ สามารถเอามาตกแต่งในส่วนของสถานที่ Building ของเราก็ได้ Accessory ก็มีด้วยเช่นกันนะคะ ทุกคนสามารถมาซื้อได้เนาะก่อนที่ไอ้เจ้าตัวกิจกรรมนี้เนี่ยจะจบลงไปนะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่มันมานานแล้วแหละค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าเราเนี่ยไม่ได้เข้ามาให้ดูเนาะ อันนี้ก็จะเหมือนจะมีมังกรตัวหนึ่งแฮะ <laughs> ยืนอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็อย่างต่อไปเนี่ยเรามาพูดถึงในส่วนของกิจกรรมที่กำลังจะมาถึงหรือว่าไอ้เจ้าตัว Galaxy Event นั่นเองฮะ เอ้ยก่อนอื่นเดี๋ยวขอดู mission ก่อนนะคะคุณผู้ชม ในส่วนของ mission เนี่ย เหลืออีกประมาณ 14 วันนะคะ ยังเป็น Dragon Season ที่ 9 อยู่เนาะ ก็ยังเป็นไอ้เจ้าตัว Amaris อยู่นะคะคุณผู้ชม แต่ว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะให้ดูในส่วนของไอ้เจ้าตัวมังกรซีซั่นที่ 10 ที่กำลังจะมาถึงแล้วนะคะคุณผู้ชม ซึ่งเป็นมังกรที่ค่อนข้างจะน่าสนใจกันเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวเราเนี่ยให้ทุกคนได้ดูพร้อมกันเลยดีกว่าว่ามันหน้าตาเป็นยังไง ถือว่าเป็นการ spoil แล้วกันเนาะ โอเค ในส่วนของกิจกรรมตรงนี้เนี่ยเราเอามาจากทางฝั่งของSona Studios Twitter นะคะ อย่างแรกเลยขอทำการให้ดูในส่วนของรูปภาพกันก่อนละกันว่าไอ้เจ้าตัว Galaxy Event ที่จะมาในช่วงวันศุกร์นี้เนี่ย มันมีอะไรกันบ้างนะคะคุณผู้ชมนะ โอเคเดี๋ยวขอทำการเปิดรูปให้ดูตรงนี้เลยละกัน อันนี้จะเป็นของทางฝั่ง Twitter เขาเนาะ โอเค ในส่วนของกิจกรรมรูปภาพแรกนะคะ จะเป็นรูปนี้เลย เป็นรูปที่เหมือนเราอยู่นอกอวกาศนะคะ แล้วก็เหมือนจะมีเป็น บรรยากาศตึกสีเขียวนะคะ แล้วก็เหมือนเราอยู่ออกนอกจักรวาลไปแล้วด้วย เหมือนจะมีเป็นเส้นทางนะคะ แล้วก็คล้ายๆกับสีของ ถ้าให้บอกเนี่ยจะเป็นเหมือนสีของเหมือนอยู่ในโลกเอเลี่ยนซะมากกว่านะคะนี่จะเป็นตรงโลกที่น่าจะเป็นโลกที่เอาไว้ทำกิจกรรม Galaxy Event เนาะประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็อีกรูปหนึ่งน่าจะเป็นในส่วนของพวก prop ที่เป็นรูปภาพนะคะ มันจะมีเป็นการแบ่งแยกด้วยว่ามันหน้าตาเป็นอย่างไร มันจะมีหลายโซนนะคะคุณผู้ชมแบ่งเป็นประมาณ แบ่งเล็กแบ่งน้อยเนาะพื้นที่ใหญ่ๆก็จะมีอยู่ด้วยเช่นกันนะคะ อันนี้จะเป็นตรงจุดแรกตรงจุดแรกจะเป็นจุดรวมๆเนาะว่ามันมีตรงอะไรยังไงกันบ้างส่วนใหญ่จะเป็นพวกตึกเนาะ ตรงจุดที่2เนี่ยเหมือนจะเป็นคล้ายๆกับที่รอรถอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ น่าจะเป็นคล้ายๆกับรถประจำทางซะมากกว่านะคะ เพราะว่ามันมีเส้นทางด้วย จุดที่3จะเป็นคล้ายๆกับตึกเนาะจุดที่4จะเป็นคล้ายๆกับป้ายอะไรสักอย่างหนึ่งประมาณนี้ค่ะคุณผู้ชมอันนี้จะเป็นในส่วนของรูปภาพที่น่าจะเป็นแผนผังของไอ้เจ้าตัวกิจกรรม Galaxy Event นั่นเองค่ะคุณผู้ชมซึ่งมันน่าสนใจมากๆนะคะคุณผู้ชมนะ โอเคไอ้เจ้าตัวนี้กันบ้างดีกว่าค่ะคุณผู้ชม น่าจะเป็นในส่วนของ กิจกรรม อีเวนต์ Dragon Season ที่ 10 นะคะ ไม่มั่นใจนะว่าจะเป็นมังกรตัวนี้จริงๆหรือเปล่า แต่ถ้าให้เดาเนี่ยก็อาจจะใช่นะคะ ซึ่งมังกรตัวนี้เนี่ยมันมีชื่อว่า นาคาฮินะคะ อ่านผิดยังไงขออภัยด้วย นาคาฮิ ใช่ไหมอ่านผิดยังไงขออภัยด้วยนะคะ อันนี้คือเดี๋ยวเราเนี่ยจะทำการเปิดในส่วนของวิดีโอให้ดูแล้วกันเนาะ ไม่มั่นใจว่าจะเปิดได้ไหมแต่ว่าจะเปิดให้ดูนะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของหน้าตาของไอ้เจ้าตัวมังกรที่ชื่อว่านาคาฮิเป็นมังกรซีซั่นที่ 10 ที่น่าจะมาในเดือนที่กำลังจะถึงนี้นะคะคุณผู้ชมนะ จะเป็นมังกรที่ไม่ใช่มังกรที่มีปีกเนาะ น่าจะเป็นมังกรบนบกนะคะ ซึ่งมันจะมีขาสองข้าง ส่วนมือเนี่ยเหมือนจะไม่มีนะคะ ลำตัวมันค่อนข้างจะดูค่อนข้างตัวเล็กเนาะ หน้าตามันให้อารมณ์คล้ายๆกับกิ้งก่าผสม ลายมันเหมือนเสือคุณผู้ชมตรงทางด้านบนเนาะ ส่วนหน้าตามันก็ให้อารมณ์คล้ายๆกับ ไฮยีน่าปะไฮยีน่ามั้งคะ เหมือนจะเป็นสัตว์คล้ายๆกับแนวจำพวกเสืออะไรอย่างงี้เนาะ หรือว่าไฮยีน่า แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ที่เป็นสีเขียว สีส้มลายตัดคล้ายๆกับลายของเสือนะคะ ซึ่งเป็นมังกรที่ค่อนข้างจะน่าสนใจอีกตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะคุณผู้ชม ประมาณนี้นะ นี่จะเป็นในส่วนของการให้ดูในส่วนของรูปภาพกิจกรรมอีเวนท์ที่กำลังจะมาถึง อย่างเช่น Galaxy Event แล้วก็ทำการ spoil นะคะ อุ้ย อามาริสนะคะคุณผู้ชมนี่จะเป็นมังกรตัวที่เป็นมังกรซีซั่นที่ 9 อยู่นะคะ เป็นมังกรหน้าตาอย่างนี้เลยอามาริสในเกมจริงๆเนาะส่วนมังกรนาคาฮิเนี่ยน่าจะเป็นมังกรที่จะมาในช่วงเดือนหน้าอย่างแน่นอนนะคะ น่าจะนะ เป็นมังกรที่มีชื่อว่านาคาฮิน่าจะเป็นมังกรบนบกเนาะโอเค แล้วก็กิจกรรมอีเวนต์มังกรซีซั่นที่ 9 เนี่ยยังสามารถทำได้อยู่นะคะ แต่ว่าจะสามารถทำได้เหลืออีกเพียงแค่ 14 วัน 12 ชั่วโมงกับอีก 25 นาทีเท่านั้น ใครที่อยากจะได้ไอ้เจ้าตัวมังกรที่มีชื่อว่าอามาริสมังกรดวงดาวเนาะว่าไอ้เจ้าตัวข้อมูลหน้าตามันเป็นยังไงสามารถย้อนกลับไปดูคลิปเก่าได้เลยนะคะ ได้ทำการบอกข้อมูลไอ้เจ้าตัวมังกรอามาริสเป็นที่เรียบร้อย เป็นมังกรซีซั่นที่ 9 นะคะ ทุกคนเนี่ยก็สามารถทำการฟาร์มในช่วงนี้ได้นั่นเองนะคะเหลืออีกแค่ 14 วันเท่านั้น ก่อนที่ไอ้เจ้าตัวมังกรนาคาฮิหรือว่า Dragon ซีซั่นที่ 10 เนี่ยจะมาแทนที่นะคะคุณผู้ชม โอเคอ่ะก็ประมาณนี้นะคะ ในส่วนของกิจกรรมที่กำลังจะมาถึงอย่าง Galaxy Event แล้วก็มังกรซีซั่นที่ 10 ก็คือนาคาฮิเนาะจะมีอยู่ด้วยกันประมาณนี้นั่นเอง ถ้าข้อมูลเนี่ยผิดพลาดประการใดต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ หรือว่าใครมีข้อมูลแนะนำสามารถมาพิมพ์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยจะขอขอบพระคุณเป็นอย่างมากเลยนะคะคุณผู้ชม โอเคสำหรับคลิปนี้นะใครที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเองนะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะมาเล่นเกมด้วยกันกับเราบอกไปแล้วเนาะสามารถกดลิงก์ Discord เข้ามาจอยกันได้เลย ที่ลิงก์เอาไว้ที่ใต้ description กับชุมชน YouTube สามารถกดลิงก์เข้ามาจอยกันได้เลยนะคะ โอเคสำหรับในส่วนของคลิปวันนี้นะก็ต้องขอลาทุกๆคนทุกๆท่านกันไปก่อนละกัน เอาไว้เจอในส่วนของคลิปวันพรุ่งนี้ละกันนะครับผม